สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ Love Story วันนี้จะเป็นเรื่องราวความรักของใครและรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณและเขากันก่อนนะ โหพลังงานของคนสองคนต่างกันมากเลยอะ <laughs> อ่า คนแรก พลังงานของคนแรกเนี่ยนะคะ มี เอ่อ ลัคนาหรือราศี มีธาตุ ธาตุลมนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็มีธาตุ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีพฤษภ อืม มีราศีพฤษภด้วย เป็นคนที่ เอาจริงๆ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะ emotional เอ่อ อารมณ์อ่อนไหว แล้วก็ ขี้โมโห ขี้โมโห โมโหง่าย โมโหแบบ รุนแรงอะค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเวลาโกรธหรือเวลาโมโหอะนะ ค่อนข้างที่จะ อารมณ์รุนแรงมากกว่าปกติ คือถ้า ถ้าในเวลาปกติเขาอาจจะดูเป็นคนแบบ เฉยๆ นิ่งๆ หรือว่าเป็นคนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าได้โกรธขึ้นมาแล้วเนี่ย เป็นฟืนเป็นไฟเหมือนกัน แล้วก็ อาจจะเป็นแบบอารมณ์ อารมณ์วูบอะค่ะ อารมณ์ชั่ววูบอะ มันเหมือนแบบ พอจะโกรธก็โกรธง่ายๆ อย่างนั้นเลยอะ นึกภาพออกไหม เหมือนฟ้าผ่า ฟ้าผ่าบางทีมันจะมาแบบ เปรี้ยง โดยที่มันไม่ ไม่ได้มี ไม่ ไม่ได้แบบค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดอะ คืออยู่ๆฝนตกอยู่ดีๆอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ เปรี้ยงลงมา อืม อารมณ์เขาก็จะประมาณนั้นแหละ แต่ก็อย่างว่าเนาะฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีมีเรื่องของฝนตกนำมาก่อนเขาก็เหมือนกันก็คือมันจะต้องมีเรื่องมีเหตุมีมูลจูงใจให้เขาต้องโกรธให้เขาต้องเครียดนั่นแหละนะคะแล้วมันจะแบบอารมณ์มันจะเหมือนสะสมสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็มาเปรี้ยงทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบนั้นน่ะแล้วคนคนนี้นะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบคิดหรือทำอะไรคนเดียวเขาจะต้องมีที่ปรึกษามีเพื่อนคู่คิดอะไรอย่างเงี้ยเวลาคิดหรือตัดสินใจเขาจะไม่ค่อยตัดสินใจเองหรอกเขาจะแบบว่าถามคนนู้นถามคนนี้จะต้องปรึกษาคนนู้นปรึกษาคนนี้แล้วก็ไม่ค่อยชอบทำอะไรคนเดียวหรืออยู่คนเดียวสักเท่าไหร่ต้องมีเพื่อนมีใครสักคนอยู่ด้วยหรือว่าเป็นคนที่คอยช่วยคิดช่วยช่วยให้คำปรึกษากับเขาแล้วก็เป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยยอมรับความจริงหรือไม่ค่อยแสดงออกให้คนอื่นเห็นความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะคือไม่ชอบให้คนอื่นเห็นความอ่อนแอของตัวเองว่างั้นเถอะอืมต่อให้เจ็บปวดต่อให้เสียใจอะไรก็จะทำแอคท่าเป็นว่าเออฉันสบายดีแต่จริงๆในใจคือร้องไห้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นนะคะส่วนอีกคนนึงเนี่ยคนคนเนี้ยมีธาตุไฟนะคะธาตุไฟค่อนข้างชัดเลยเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีธาตุดินกันมังกรพฤษภเป็นคนที่โหเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งมากๆด้วยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองด้วยความสามารถของตัวเองเป็นคนที่อบอุ่นหนักแน่นรักครอบครัวมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียบรรเจิดโลดแล่นสามารถทำงานได้ทั้งในด้านที่เกี่ยวกับเอ่อศิลปะเกี่ยวกับการครีเอทีฟอะไรต่างๆหรืองานที่ต้องใช้ความคิดเอ่อความคิดสร้างสรรค์หรือต่อให้เป็นงานที่ที่เป็นเชิงวิชาการก็ทำได้เพราะเป็นคนเก่ง แต่แต่ค่อนข้างจะไปในในทางที่เอ่อมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านะคนเนี้ยเป็นงานที่แบบที่ไม่ใช่อะไรที่เป็นระบบหรือว่าเป็นแบบแผนสักเท่าไหร่อ่ะคนเนี้ยจะเก่ง อะไรที่แบบได้คิดได้สร้างสรรค์ได้ออกไอเดียหรือว่า เป็นคนแรกๆที่ คิดแผนนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเช่นเช่นสมมุติว่า ทำธุรกิจอะไรสักอย่างขายของขายอะไรสักอย่างที่ยังไม่มีคนอื่นขายเลยแต่คนคนเนี้ย คิดออกว่าเออเราน่าจะทำแบบนี้ขายนะแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือว่าของเดิมๆที่คนรู้จักอยู่แล้วอะแต่เอามาเปลี่ยนมาแปรรูปเอามาทำ เอ่อแพ็กเกจใหม่อะไรเงี้ยให้มันดูแบบมีอะไรดึงดูดคือเขาจะเป็นแนวเนี้ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียดีๆแล้วก็เป็นคนที่ จะนำเทรนด์นำ นำ นำคนอื่น ได้ เก่งมีความสามารถฉลาดนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยการงานการเงินดี อืม การงานการเงินดีรักครอบครัวจิตใจหนักแน่นมั่นคง แตกต่างกันเลยอะ <laughs> แตกต่างกับคนคนข้างบนมากเลยอะ อ่ะโอเค ไม่รู้แหละคุณเป็นคนไหนเขาเป็นคนไหน มาดูกันนะว่าทีนี้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผู้อ่านจะใช้ไพ่สองสำรับเลยละกัน ครบสิบไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเค สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ เฮ้ย เอ้ย คนสองคนที่ใจตรงกัน The World กับ The World อะไรจะตรงกันเป๊ะขนาดนั้น เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว <laughs> อ่ะ มีความรู้สึก ตังหงิดตังหงิดว่าคนสองคนนี้ อาจจะ มีความ เป็นเนื้อคู่ หรือเป็น twin flame กัน ได้ เดี๋ยวมาดูดูกันไปเรื่อยๆนะ เพื่อ confirm นะ แต่แรกเริ่มเนี่ย คนสองคนคุณกับเขาอะใจตรงกัน ต่างฝ่ายต่างรู้สึกชอบพอกัน มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน เห็นกันแล้วแบบปิ๊งปัง ถูกสเปค ถูกอกถูกใจ ว้าว ว้าว เขาอะ ดูคลั่งรักคุณมากกว่า เขาดูคลั่งรักคุณมากกว่าที่คุณที่คุณคลั่งรักเขา คุณอาจจะไม่ได้คลั่งรักเขาด้วยซ้ำ คุณแค่ตอนแรกอะคุณรู้สึกชอบ รู้สึกพอใจเขา รู้สึกถูกใจ รู้สึกเอออยากคุย อยากคบหา อยากลองทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย มีแรงดึงดูดเข้าหากัน มีความรู้สึกชอบพอกันอะ แต่ในใจของคุณนะมันมีเรื่องอะไรมากมายจุกจิกจุกจิกอยู่ในหัว มีความกลัว มีความกังวล มีความแบบ เยอะอย่าง มีความเยอะอย่างอยู่ในหัวคุณ จะด้วยอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูกันนะว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม โห แต่เขาอะทั้งรักทั้งหลงคุณเลยอะ เขาแบบค่อนข้างออกแนวหน้ามืดตามัวอะค่ะ ออกแนวคลั่งรักเลยอะ Ten of Swords อุ้ย คุณอาจจะเคยมีความ เจ็บปวด ความเสียใจ อดีตที่ฝังใจอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้คุณ คุณกลัว ทำให้คุณกังวล ทำให้คุณไม่กล้าที่จะแบบเปิดใจให้ใครแบบเต็มร้อยอะ ยัง ยังกักกักอยู่ ยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ แล้วยิ่งเขามาแบบ เหมือนแนวคลั่งรักมาเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณยิ่ง คุณยิ่งกังวล คุณอาจจะกลัวว่า เอ้ย มันจะแค่แบบอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่า อาจจะแค่ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็กลัวที่จะต้องเจ็บปวด กลัวที่ต้องเสียใจ กลัวที่ต้องแบบรักๆเลิกๆอีกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เขาอะพยายาม พยายามที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็น แต่คุณ ส่วนคุณเนี่ยนะ เหมือนต้องการเวลาค่ะ คุณต้องการเวลาที่จะเยียวยาจิตใจตัวเองก่อน เพราะว่าคุณเป็นคนมีอดีต เคยเจ็บมา เคยเจ็บช้ำ เคยเสียใจมา แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความกลัว มีความกังวล คุณอาจจะกลัวความรักไปเลย หรือว่ากลัวความเจ็บช้ำ กลัวที่จะต้องเสียใจอีก คือไม่อยากเจอเรื่องแบบนั้นแล้ว ตอนนั้นกว่าฉันจะผ่านมาได้ ฉันเจ็บหนักมาก อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นนะ แล้วคุณไม่อยากเจออีกแล้ว คุณ มันเหมือนเป็นบาดแผลในใจ เป็น เป็นแผลเป็นของคุณน่ะ แล้วคุณจะต้องใช้เวลาเยียวยา คุณต้องรักษาตัวเอง ปัญหามันอยู่ที่คุณ คุณก็รู้ ปัญหามันอยู่ที่คุณ คุณก็เลยต้องแบบ need time อะค่ะ มัน มันต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาในการที่จะปรับตัว ใช้เวลาที่จะ เอ่อ รักษาแผลใจให้ดีขึ้นกว่านี้ เพื่อที่คุณจะได้กล้าเปิดใจให้กับเขา ส่วนตัวเขาเนี่ย ดูแล้วเขามีความพยายาม เขาก็แบบพยายามทำความเข้าใจกับคุณอะไรอย่างเงี้ยว่า เออ เขาไม่เหมือนคนนั้นนะ เขาไม่เหมือนคนเก่าของคุณนะ เขาจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะให้คุณเห็น เออ ไอ้เขาดีนะ เขาดีมาตลอด เนี่ย เขา เขาจะทำให้คุณรู้ว่าความสุขมันเป็นยังไง จะทำให้คุณได้รับได้ลิ้มรสความสุขที่แท้จริง หรือได้รับได้เจอกับความรักที่แท้จริง เขาจะพยายามให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณคือ the best คุณคือที่สุด คุณคือ the empress ของเขา แล้วทำให้คุณมีความสุขที่สุด ชีวิตของคุณสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ ส่วนคุณเหรอ คุณก็ไม่ได้เชื่อเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก คุณก็แบบโอเค ได้ ฉันจะรอดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ประมาณว่าอะ มีอะไรก็โชว์ออกมา จะทำอะไรก็ทำมา แสดงให้เห็นสิ อืม อย่าดีแต่พูดนะ ต้องทำให้เด เอ่อ ต้องทำให้เห็นด้วย ต้องแสดงออกมาให้เห็นด้วย อืม คุณก็จะรอดู คุณก็ไม่ได้ว่าไม่เชื่อเขาเลย แต่คุณก็แบบอย่างที่บอกแหละว่าคุณกักกักเอาไว้นะคะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณอยากเห็นการกระทำ คุณก็รอดูเขาอยู่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้อ่านว่าเขาจะทำให้คุณเห็น ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาไว้ใจได้ มันมีความสุขเกิดขึ้น เห็นไหม ระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขาอ่ะ พอ พอได้คบหาได้พูดคุย มันเหมือนจูนเข้ากันได้ มันเหมือนมีอะไรที่มันเข้ากันได้บางอย่าง มีแรงดึงดูด มีอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันได้ ก็เข้ากันได้แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย อืม จนคุณเนี่ยรู้สึกว่า โอเค โอเค เอ่อ น่าจะคบได้แหละ คนเนี้ย คุณเปิดใจให้เขามากขึ้น คุณเชื่อใจเขามากขึ้น คุณ เหมือนคุณอยากลองคบกับเขาแบบจริงๆอ่ะ คุณก็ไม่อยากเสียโอกาสนี้ไป เพราะคุณก็ ก็เห็นสิ่งที่เขาทำให้กับคุณ ก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือความรู้สึกดีๆ ที่เขาพยายามหยิบยื่นให้กับคุณ คุณก็แบบใจอ่อนอ่ะ เออ ก็เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรบ้าง ยังไงบ้าง ก็เริ่มใจอ่อนละ อยากคบ อยากลองแบบจริงจังดูสักที เปิดใจดูอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ในอนาคต ถ้าลองคบหากัน อยากลองเสี่ยงดู อืม อยากลองเสี่ยงดู อยากลองกล้าที่จะเปิดใจดู ฝ่ายเขาเนี่ย เขากล้าอยู่แล้ว เขาเป็น The Fool อะ The Fool เนี่ยโคตรกล้าเลย กล้าแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เดินไปอยู่ตรงเนี่ยริมหน้าผา ไม่มีอะไรที่น่ากลัวสำหรับเขา เขาชอบอยู่แล้ว ความ ความท้าทาย อะไรได้มาง่ายๆ เขาก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ตื่นเต้น มันไม่เร้าใจ คนนี้ชอบอยู่แล้วนะคะ ความตื่นเต้น ความท้าทาย ความเร้าใจ เขากล้าเสี่ยง เขากล้าลุยไปกับคุณ แต่คุณก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่า กักกักอยู่ แต่ใจคุณน่ะ คุณก็เปิดใจให้เขามากขึ้นแล้ว แล้วคุณน่ะก็มีความรู้สึกว่า อ่ะ อยากจะลองดูสักครั้ง อืม เนี่ย คุณเริ่ม เริ่มมีความกล้ามากขึ้น เพราะเขา เขาทำให้คุณเห็นว่า คุณ คุณเป็นคนพิเศษ เขาทำให้คุณเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น ทำให้คุณเชื่อมั่นมากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในตัวเองด้วย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบขาดความมั่นใจในตัวเอง เขาก็พยายามเติมเต็มให้คุณ พยายามช่วยคุณ ให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณมีดีนะ คุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทิ้งคุณไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณเป็นคน เป็นคนน่ารัก เป็นคนดี เป็นคนมีเสน่ห์ เขาพยายามทำให้คุณเห็นว่าคุณมีดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วคุณก็แบบ โอเค เริ่มมีความกล้าหาญมากขึ้น อยากจะลองเริ่ม เริ่มต้นเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณกับคนคนนี้ อุ๊ย อ่ะ เนี่ย คุณสองคน ไพ่ของเขานะ ทางฝั่งเขานะ ออกมาเนี่ย มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ มีแต่ความรู้สึกดีๆ เป็น เป็นแนว positive thinking ทั้งนั้นเลย <laughs> แล้วแบบไม่มีกังวล ไม่มีกลัว ไม่มีแบบ ลังเลอะ แล้วมา มาแบบเส้นตรง ตรงดิ่ง คือรักก็ ก็รักเลย แล้วก็คุณจะปฏิเสธเขา คุณจะลังเลโลเลอะไร เขาไม่สน เขาก็จะพยายามทำให้คุณเห็นว่า เฮ้ย เขาชอบคุณจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อนข้างนิ่งอะ เขา เขามีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัว เพราะถ้าเขาไม่มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอนะ คุณงอแง คุณแบบโลเล ใจไม่มั่นคง ใจไม่นิ่ง หรือว่า เอ่อ มีปัญหาจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ทน แต่เนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น เรื่องหรือเป็นปัญหาอะไรเลยอะ เขา เพราะเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากพอนะคะ ไพ่คิง ไพ่ควีนออกมาทางฝั่งนี้นะคะ เขาค่อนข้างจะใจนิ่ง ค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจคุณด้วยซ้ำว่า เออ คุณเจออะไรมาก่อน คุณเคยมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อ่ะ ไม่เป็นไร คุณก็อาจจะแบบ ยังไม่พร้อมเปิดใจ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เสียหาย เขารอได้อะไรอย่างเงี้ย อืม คุณโชคดีที่เจอคนแบบนี้นะ ส่วนคุณเองเนี่ย เขาเข้ามาเติมเต็มคุณ เข้ามาช่วยคุณ เข้ามาดึงคุณออกจาก จากมุมที่ ที่มืดมน มืดมัว เขาเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ และหลังจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เขาเข้ามาเปลี่ยนคุณ และเปลี่ยนชีวิตของคุณด้วย ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ความคิด แต่เปลี่ยนชีวิต คุณกับเขาอาจจะต้องมีการ เออ บางคนนะ บางคู่นะ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่ามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะต้องมีใครบางคน ที่ต้องย้าย เขาอาจจะย้ายมาอยู่กับคุณ หรือคุณย้ายไปอยู่กับเขา บางคนมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ไปใช้ชีวิตใหม่ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วจะบอกว่าดีมากด้วย แล้วอีกอย่างอะไพ่ เออ ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูงที่ คลิปนี้ เป็นเรื่องของ ชาวต่างชาติ เป็นรักทางไกลอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าเปิดมาสองใบแรกก็เป็น The World โลกสองโลก เหมือนอยู่คนละโลก อยู่คนละที่ อยู่คนละถิ่น มีไพ่ที่เอ่อแสดงถึง การเดินทาง ความห่างไกลเนี่ยนะคะ The Fool ก็เป็นการเดินทางได้ Two of Wands ก็เป็นเรื่องของระยะทาง เป็นเรื่องของเห็นไหมถือลูกโลกอีกแล้ว เป็นเรื่องของความห่างไกลได้ และไพ่ปิดเนี่ย ไพ่ปิด Temperance กับ Eight of Wands มันมีการโยกย้าย มันมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัย ไม่คุณย้ายไปอยู่กับเขา เขาย้ายมาอยู่กับคุณ อืม เป็นไปได้ เป็นไปได้สูงด้วยที่คลิปนี้จะเป็นเรื่องของแบบรักทางไกล เป็นเรื่องของชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณสองคนน่ะ ต่อให้แตกต่างกันน่ะ แต่ มันมีอะไรที่เข้ากันได้ดี เขาเข้ามาเติมเต็มคุณ เข้ามาทำให้คุณได้เติบโตขึ้น ได้พัฒนาตัวเองขึ้น คุณเคยมี ข้อบกพร่องตรงไหน คุณเคยดูถูกตัวเอง คุณเคยแบบ จมอยู่กับอดีต เคยเจ็บปวด เคยเสียใจ เขาเป็นคนที่เข้ามาเยียวยาคุณ ทำให้คุณหลุดออกจากตรงนั้นได้ ทำให้คุณปลดปล่อยตัวเองได้ เขาและเขากับคุณมีความเป็นคู่กันด้วย โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ